เอานะ ทำไมมันไปไกลขนาดนั้นวะ
ทุกคน ทุกคน
อะไรวะ
ทุกคน
เฮ้ยเป็นต้องขอคิด
ทุกคน เราอืมเรามีอยู่
ไม่มีเพราะว่า
ร้านมันเอาง่ายสุดเอาง่าย
เอา
เอา
ง่ายถ้าใครตอบไม่เหมือนกัน
ไม่รู้จะ
เอาดังแบบไม่ต้องคิดเยอะนะ
วัดไงไอเทมจริงเหรอ
ไอเทมหน้าร้อน
ไอ
ไอติม น้ำใจ
คิดเหมือนกันไหม
คิด
ฉันคิด
พูดอย่างนี้มีพิรุษนะ
ไม่นับวันหยุดไปเที่ยว
สวัสดีชาว Mellow POP พวกเราโอ้ย
ที่เธอ คิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง Baby let
งั้นมาเริ่ม mission เลยดีกว่า
Mission คิดคิด คิดว่าใจเราตรงกันกติกา ทางทีมงานจะเตรียมหมวดคำประเภทต่างๆ มาให้ โฟร์อีฟ จำนวน สิบสอง หมวด member แต่ละคนจะต้องตอบสิ่งที่เกี่ยวข้องหรืออยู่ในประเภทหมวดนั้นๆให้เหมือนกัน โดยต้องตอบให้เหมือนกัน สี่ คนขึ้นไป หาก member ตอบได้ในข้อนั้นจะได้รับไปเลย หนึ่ง คะแนน แต่ถ้าหากตอบเหมือนกันไม่ถึง สี่ คน จะไม่ได้รับคะแนนในข้อนั้น หากได้ต่ำกว่า แปด คะแนนจะถูกลงโทษ
ข้อแรกนะครับ หมวดเครื่องดื่ม อ่าโอเคมีเวลาคิดสามวินะครับ
โอเค
สามสองหนึ่ง
น้ำชาเย็น
อุ้ย ใครตอบชานมเย็นบ้างเมื่อกี้ เฮ้ยสี่คนละแล้วอีกสองคนละตอบอะไร
ตอบน้ำเปล่า
จบแบ่งเป็นสายหวานกับรักสุขภาพ
สายคลีน
สี่คนถือว่าได้คะแนนไป
โอเค
ต่อไปเป็นหมวดสัตว์ครับ
ค่ะ
อ่าชนิดของสัตว์
โอเค
สามสองหนึ่ง
แมว
เฮ้ย
หมา
เมื่อกี้ใครตอบหมาบ้างสองคนแล้วใครตอบแมวอ่ะแต่เราพันตอบอะไร
คาปิบาร่า
เดี๋ยวนะ ทำไมมันไปไกลขนาดนั้นวะ
แหวกอยู่คนเดียว
เป็นคนที่คิดไกลไง
ข้อนี้ถือว่ายังไม่ได้คะแนนไปนะครับ
ค่ะ
ต่อไปเป็นอ่ะง่ายๆบ้างสีโอเค
สีนี่ยากสุดเลยอ่ะ
ง่ายเลยโอเค
เออ
สามสองหนึ่ง
ชมพู
ใครเอาเมื่อกี้ใครตอบอะไรบ้างนอกจากแอนนา
แดง
อาแดงพี่ตาออม
ชมพูค่ะ
อ่า
ชมพูค่ะ
อ่าชมพู
ม่วงค่ะ เหลืองค่ะ
ชมพู
อ๋อชมพูค่ะไอ้ข้อนี้ถือว่ายังไม่ได้ไปตอนนี้ว่าจะตอบสีชมพู
จบ
กลางๆ
เออทำไมไม่ตอบชมพูวะเหลืองค่ะ
ชมพู
คิดกลางๆค่ะ
เอาใหม่ มา
อ่ะอันนี้หมวดเจ้าหญิงดิสนีย์
อุ้ยอันนี้ยากอ่ะชอบไม่เหมือนกันแน่เลย
กระจายด้วย
เป็นหมวดรวม โฟร์อีฟ ละกัน
ตามใจ
เฮ้ย
อ่ะหมวด
มวลรวม
คิดไว้ คิดไว้
โอเครู้แล้วรู้แล้ว
ทุกคน ทุกคน
อะไรวะ
ทุกคน
เฮ้ยเป็นต้องขอคิด
ทุกคน เราอืมเรามีอยู่
ไม่มี ไม่มี
พูดว่า
โอเค
ทำไม
ไม่มี
อาร์เซนอลนะ
ไม่ใช่เออ
สามสองหนึ่ง
ลาโลไว้ ลาโลไว้ หรอ
ไปไปที่ไหน
ไม่มี
พูดว่า
ลาบันเซล
โอ้
แต่ว่าในใน เอ็ม วี เราผมยาวไงก็เลยคิดว่าอ๋อน่าจะลา
ไม่ใช่เรา
แต่ เราเป็นเจ็ดคนแค่นะ
ใช่ไหม
เราคิดไปไกลเกินไง
ไม่ต้องเลยตอนแรก
เอาไป
ตอบสีชมพู
เออไป
อ่ะเมื่อกี้ใครตอบสโนไวท์บ้าง
สอง
แล้วใครตอบลาพันเซล
นี่ค่ะ
สองอะไรสองคนที่เหลือ
ซินเดอเรลล่าเบลค่ะ
โอ้โห
ความชอบส่วนตัวล้วน
เออจริงเอลซ่า
โอเคข้อถือว่ายังไม่ได้คะแนน
เป็น โฟร์อีฟ
ค่ะ
เราตรง
ต่อไปอ่ะอันนี้คนอาจต้องตั้งสตินิดนึง
โอเค
เป็นหมวดอาหารแต่ว่าเป็นอาหารที่มีไก่เป็นส่วนผสม
โอ้ย
ไก่
โอเค
ได้ได้เออเราเพิ่งกินเราเพิ่งกิน
อะไรวะสาม
เราเพิ่งกิน
หนึ่ง
ไก่ทอดไก่ทอด
ไก่ทอด
เมื่อกี้ใครตอบไก่ทอดบ้าง
หนูเอาเป็นปีกไก่ทอด
ไก่ทอดอ่ะ
อันนี้สองคน
ไก่ย่าง
ไก่อันนี้
โอ้โหแต่มันก็เหมือนกันเพราะว่าเราปีกไก่ทอด
อ่ะถือว่าเป็นไก่กันหมด
แก
ต่อไปเป็นหมวดเครื่องสำอาง
อุ้ย
เครื่องสำอาง item
ที่พี่ออมเพิ่งถามขอยืมหลาย
โอ้โห
อะไรต้องได้แล้วสาม
อะไรวะ
ๆเอาอันนั้นเอาง่ายสุด
เอาเอา
เอาง่ายสุด
สามสองหนึ่ง
ลิปสติกลิปสติกลิป
โอเคใครตอบลิปสติกบ้างอุ้ย
โอ้โหยอม
ได้คะแนนแล้ว
โอเคโอเค
บัตรอ่อนดังมาก
โอเคต่อไปนะครับ เป็นเพลงของ โฟร์อีฟ
โอเค
เพลงของ โฟร์อีฟ ที่อยู่ในหัวตอนนี้
ถ้าใครตอบไม่เหมือนกัน
ไม่รู้จะพูดยังไงอะเอาจริงปะ
โอเคสามสองหนึ่ง
คิดคิด
โอ้ฉันเหนื่อย
ต่อไปเป็นอันนี้อาจจะยากนิดนึงเป็นอ่ากล่องสุ่มละกัน เป็นแบบชื่อคอลเลคชันของกล่องสุ่ม
คอลเลคชันของกลุ่มใช่ไหมคะ
ใช่ชื่อคอลเลคชันเป็นแบบ
เอาตัวดัง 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 เอาตัวที่ดังที่สุด เอาดังแบบไม่ต้องคิดเยอะนะ
อย่าไปเยอะ อย่าไปแลเยอะ
เอาดังแบบ
โอเค โอเค
โอเค
ดังโอเค
สามสองหนึ่ง
ลาบูบู
มันก็อยู่อันเดียว
เป็น item หน้าร้อนครับมันมี
โอเคเฮ้ยเราคิดในใจเราคิดในใจเราคิดในใจมา
ซิงซิงกัน
โอเค
สามสองหนึ่ง
ไอติม
ฮะ
ฮาร์ด
พัดไงไอเทม
จริงเหรอ
ไอเทมหน้าร้อนไอติม
ไอ
ประทับใจ
ไอเทมไงไอติมไอติมวอลไง
ไอติม
บอย
เอาเมื่อกี้แค่ตอบผัดบ้างสามคนแล้วที่ไหนตอบไอติมอุ้ย
ลูกค้าไง
อ๋อแต่ข้อนี้ยังถือว่า
มาน่าตอบผัดค่ะ
โอเค
ต่อไปเป็นพระเอกในดวงใจละกัน
ว้าว
ต้องได้แล้ว
มาแน่
สามสองหนึ่ง
มาแล้ว
อยู่แล้ว
ใช่แล้วอ่ะข้อต่อไปเป็นประเทศที่อยากไป เอาตอนนี้เลยในใจที่แต่ละคนอยากไป
ไป
คิดเหมือนกันไหม
โอเค ได้ได้
ฉัน
โอเค
ใช่ไหมวะ
สามสองหนึ่ง
เหมือนกันปะ
เหมือนกันไหม
อุ้ยทำไมเหมือนกันบังเอิญอ่ะ
อังกฤษเหมือนกันหมดไหม
เหมือน
ไม่มินี่ตอบเมกาปะอยู่คนเดียว
เอ้ยทำไมทำไมอยากไปอังกฤษกันหมดเลย
อุ้ยบังเอิญอ่ะ
บังเอิญ
พูดอย่างนี้มีพิรุธนะ
ไม่นับวันหยุดไปเที่ยว
ใช่ไหมไปอังกฤษกันดีกว่า
โอเค อันนี้
ค่ะ
เป็นหมวดเทศกาลที่ชอบอ่ะของ โฟร์อีฟ มีเทศกาลอะไรบ้างที่ชอบเอานะครับ
เทศกาลคือ
เทศกาลไหนที่แบบ
คริสต์มาสอะไรเงี้ย
ลอยกระทงคริสต์มาส
อ๋อโอเค
ใช่โอเค
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยนะครับสามสองหนึ่ง
วันปีใหม่
ใจตรงกัน
ใครตอบใครตอบสงกรานต์
อุ้ย
ชอบสงกรานต์
เห็นไหมล่ะ
หนูปีใหม่
เมื่อกี้ไม่เคยตอบคริสต์มาสไหม
คริสต์มาสค่ะ
อาเรียนา
เสาร์วันเกิดเสาร์วันเกิด
เกิดเทศกาลวันเกิด
เทศกาลเลยวันของเราไง
อ๋อ เป็นตัดสินแล้วถ้าเกิดว่าถูกก็คือถือว่าชนะไปเลย
โอเค
หลังเลิกงาน โฟร์อีฟ จะไปที่ไหนกัน
เด้อ
จะไปอันนั้นเราจะไปที่นั่นกัน เราจะไปทำอันนั้นกัน
ไปไหน ไม่เลิกงานเลยเฮ้ยรอรอที่เราจะตอบว่าเราตอบเหมือนกันรอเราตอบเหมือนกัน
หนึ่งสองสาม
กินข้าวกับห้อง
กับคอนโด
กับห้องกับคอนโดกับบ้าน
กลับบ้านเหมือนกัน
อ่ะกลับเหมือนกันเหมือนกัน
กลับบ้านกับห้องกับคอนโด
อ่ะก็กลับบ้านเหมือนกันไปนอนอ่ะ
ไปไหน กินข้าว ไม่แต่ว่าชนะแล้ว
โอเคถือว่า mission นี้ โฟร์อีฟ ผ่านนะคะ
เย้
สุดท้ายนี้อยากให้ โฟร์อีฟ ฝากผลงานกันหน่อยครับ
ก็สำหรับใครนะคะที่ติดตามพวกเรา โฟร์อีฟ สามารถไปฟังเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเราได้เลยค่ะ ชื่อว่าคิดคิดนะคะ ดู เอ็ม วี ได้ที่ โฟร์อีฟ Official นะคะ ที่แอปแดงค่ะ มาฟังกันเยอะๆนะคะ
เย้ หรือว่าหรือว่าขอเข้ามาทาง Mellow POP ก็ได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ